สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด ครับผม อันนี้ก็จะมี ท้าวเวสนะครับของไหว้ไหว้ครูของหลวงพ่อไฉนนะครับฉันทสาโรนะครับ งานไหว้ครูที่ผ่านมานะครับวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับ ตุลาคมเนาะ อันนี้คลิปนี้ก็บันทึกวันที่ สี่ พฤศจิกายนสองห้าหกห้านะครับผมเนาะเพราะว่าพอดีเจ็บคอนะครับมันใช้เสียงแข่งกับลำโพงเนาะ <laughs> บางทีจัดธงจัดแถวนะครับก็ต้องอันดับแรกก็ต้องกราบขอบ ขอบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกคนนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับเทียบเท่ากับเป็นสปอนเซอร์เป็น เอฟ ซี นะครับทุกคนทุกท่านนะครับก็กราบขอบพระคุณด้วยนะครับผมเนาะก็พี่อุไรนะครับพี่อุไรก็นั่งรถมาจากนู่นครับทางไกลเลยเนาะ <laughs> มาหาผมอยู่ขอนแก่นนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ที่แล้วก็กราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับที่ ไว้ใจน้องกันเข้ามานะครับแล้วก็สั่งออเดอร์นะครับช่วงนี้เป็นช้าๆหน่อยก็ต้องกราบขออภัยนะครับพอดีเรื่องการขนส่งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มัน ผมติดธุระติดติดอะไรอยู่นะครับมันก็เลยกลายเป็นช้าๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมก็กำลังเริ่มเคลียร์แล้วนะครับกำลังเริ่มเคลียร์แล้วนะครับเพราะว่าผมไปช่วยงานหลวงพ่อนะครับจัดโต๊ะจัด เต็นท์อะไรอย่างนี้นะครับผมเนาะมันก็เลยช้านะครับในการส่งของนะครับบางคนบางท่านอาจจะของเพิ่งถึงนะครับบางคนบางท่านสั่งก่อนวันที่ยี่สิบเก้านะครับสั่งก่อนวันที่ยี่สิบเก้าของก็ยังไม่ถึงนะครับก็ต้องกราบขออภัยนะครับ สำหรับใครที่จ่ายตังค์แล้วนะครับของยังไม่ได้ของถึงช้าก็ ทักมาได้นะครับเผื่อบางทีผมลืมนะครับเผื่อบางทีผมลืมนะครับก็ทักมาได้มาถามอีกได้นะครับบางทีผมลืมส่งนะครับหรือของมันติดขัดตรงไหนนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับพี่บี้พี่เกิดนะครับเสียนุนะครับพี่นุพี่เก๋นะครับที่ support น้องส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับ ทางเพจหลวงพ่อไฉนนะครับที่ส่งเหรียญส่งพระ ต่างๆเกี่ยวกับหลวงพ่อไฉนนะครับมาให้น้องนะครับน้องก็กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับใครอยากติดต่อผมนะครับอันนี้ก็ add ไลน์มานะครับสแกน คิว อาร์ Code นะครับสแกน คิว อาร์ Code นะครับหรือใครไปดูคลิปเก่าๆนะครับเห็นเหรียญอะไรชอบเหรียญอะไรก็ทักมานะครับเผื่อผมมีนะครับบางทีผมมีอยู่นะครับบางทีผมก็มีอยู่นะครับบางทีผมคลิปใหม่ๆผมก็ยังไม่นำเสนออะไรอย่างนี้ก็มีนะครับเผื่อบางทีผมมีตกค้างหรือเอามาใหม่อะไรอย่างนี้ครับผมเนาะก็มีเหรียญบางเหรียญก็มาเรื่อยๆนะครับบางเหรียญก็ มามั่งไม่มามั่งเนาะมันก็แล้วแต่ความหายากเนาะ <laughs> อันนี้ก็ add ไลน์มานะครับ add ไลน์นะครับสแกน คิว อาร์ Code นะครับสแกน คิว อาร์ Code นี่ครับอันนี้เบอร์โทรนะครับค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับค้นหาด้วยเบอร์โทรเบอร์นี้ก็ได้นะครับอันนี้ขึ้นไลน์ผมนะครับขึ้นไลน์ผมไอ้รูปหน้านี้อาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นเขียวๆหน่อยก็ได้นะครับเนาะแต่ขอเป็นชื่อนี้นะครับชื่อไลน์ผมนะครับอันนี้ชื่อนี้เลยนะครับ ก็ อันนี้ก็ธนาคารผมนะครับสำหรับใครที่โทรมานะครับสำหรับใครที่เล่นโซเชียลไม่เก่งนะครับอันนี้ก็จดไปตามนี้เลยก็ได้ครับตามนี้เลยก็ได้นะครับบัญชีไหนก็โอนได้นะครับขอให้เป็นชื่อนามสกุลนี้เท่านั้นนะครับขอให้เป็นชื่อนามสกุลนี้อันนี้ก็รู้สึกมีของเข้านะครับมีของเข้าอยู่ มีของเข้านะครับมากล่องหนึ่งนะครับมาได้สองวันแล้วพอดีเจ็บคอครับเจ็บคอก็เลย พัก ไปหลายวันหน่อยนะครับแต่โควิดเรื่องโควิดไม่เป็นนะครับตรวจแล้วนะครับเรื่องโควิดไม่เป็นนะครับก็มาเรามานำเสนอไอ้นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาแกะกล่องช่วงท้ายกันนะครับก็รอลุ้นกันว่ากล่องเป็นอะไรนะครับอันนี้เป็น รูปหล่อเซยิตนะครับสำหรับเนื้อหลักๆเดี๋ยวผมดูให้นะครับเนื้อหลักๆบางคนถามหากันเยอะนะครับเนื้อนวะเนื้อสำริดอะไรประมาณนี้นะครับพอดีผมยังไม่ได้นะครับผมหามาให้ได้ผมกำลังหาอยู่นะครับราคามันสูงนะครับ เดี๋ยวรอเรื่องเงียบครับเดี๋ยวรอเรื่องเงียบอีกแป๊บนึงนะครับ <laughs> รอเรื่องเงียบอีกหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวค่อยค่อย ตามหาใหม่นะครับรู้สึกว่าราคาตอนนี้สูงนะครับ เนื้อเงินนี่ก็ไปปาไปหกเจ็ดพันนะครับนะครับเห็นเขาเล่นกันนะครับนวะน่าจะสามสี่พันนะครับช่วงนึงผมเห็นเขาเล่นกันนะครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับเดี๋ยวรอเรื่องเงียบแป๊บนึงนะครับ <laughs> รอเรื่องเงียบแป๊บนึงนะครับใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นสำหรับใครที่ ใครที่กำลังมองหาเนื้อหลักๆนะครับตอนนี้ผมมีทองแดงนะครับมีทองแดงรู้สึกเข้ามาองค์เดียวด้วยนะครับมีองค์เดียวด้วยนะครับองค์เดียวด้วยนะครับ ก็ราคาหลักร้อยครับน่าเก็บครับเป็นเซยิตรุ่นแรกนะครับเป็นเซยิตรุ่นแรกนะครับปั๊มเหมือนนะครับปั๊มปั๊มรูปเหมือนหลวงพ่อนะครับปั๊มรูปเหมือนหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับเป็นหลวงพ่อไฉนข้างล่างเป็นเสือหัวขาดด้วยนะครับเป็นตัวที่หนึ่งนะครับเสือตัวที่หนึ่งนะครับเสือลามโซ่ตัวที่หนึ่งนะครับเป็นเสือสร้างชื่อเสียงให้กับหลวงพ่อนะครับซึ่งเป็นรุ่นแรก และรุ่นเดียวนะครับที่เป็นปั๊มนะครับเป็นปั๊มเหมือนนะครับแล้วก็เป็นรุ่นแรกของวัดสังขปรีดีนะครับเป็นวัดรุ่นแรกของสักวัดสังขปรีดีนะครับก็วัดคุณากรนะก็จะเป็น เขาจะเป็นไอ้รูปหล่อนะครับอันนั้นก็พิธีใหญ่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นพิธี อายุวัฒนะหลวงพ่อนะครับเป็นอายุวัฒนะเซยิตนะครับเซยิตอายุวัฒนะนะครับผมอันนี้เป็นเหรียญ เหรียญอายุวัฒนะของหลวงปู่มหาศิลานะครับเจ็ดสิบเจ็ดนะครับออกสองห้าหกหกสี่นะครับสิบ สิบสี่ตุลานะครับซึ่งเป็นงานวันงานวันคล้ายวันเกิดหลวงพ่อนะครับ เป็นอายุวัฒนะนะครับในปีที่แล้วนะครับซึ่งสร้างตำนานนะครับสร้างตำนานแล้วก็สร้างประสบการณ์นะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับออกผิวรุ้งนะครับอันนี้รับประกันแท้อันนี้ผม ไปส่งเลี่ยมเองนะครับอันนี้ส่งเลี่ยมเองนะครับราคาอาจจะดูสูงหน่อยนะครับราคาจะดูสูงหน่อยนะครับ อันนี้ก็ หลักร้อยเหมือนกันนะครับ <laughs> อันนี้หกร้อยนะครับอันนี้หกร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับพร้อมเหลี่ยมนะครับพร้อมเหลี่ยมหกร้อยบาทนะครับเป็นซึ่งข้างหลังจะเป็น องคตนะครับ เป็นข้างหลังองคตนะครับ สังเกตองคตกับหนุมานนะครับ จะหันหน้าคนละทางกันนะครับ องคตจะหันไปไปฝั่งขวามือนะครับ ถ้าสมมติหันหันมาหาเรานะครับเนาะจะฝั่งขวามือนะครับ จะฝั่งนี้ ถ้าหนุมานจะหันไปฝั่งซ้ายมือนะครับ นี่ครับ ยันตัวนี้ก็เป็นแทนหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะครับ อันนี้ตามข้อมูลที่ผมได้มาเนาะ <laughs> ถ้าผิดพลาดก็ ต้องขออภัยนะครับนี่ที่สำคัญนะครับ ก็จะมีหางเจ็ดคดนะครับ เป็นหางเจ็ดคดนะครับ ซึ่งเป็นหางมียันอักขระข้างในนะครับ มียันอักขระข้างในนะครับ แต่ละคดมีความหมายนะครับ มีความหมายนะครับเจ็ดคดนะครับ เดี๋ยวผมหาข้อมูลมาให้นะครับ เรื่องเจ็ดคด ซึ่งเคยมี ประวัตินะครับ เคยมีประสบการณ์นะครับ ซึ่งมีคนเขาเรียกว่าอะไร ญาติพี่น้องนะครับแถวๆตามบ้านนอกนะครับ เหมือนเหมือนผมนะครับ เขาก็ ญาติซึ่งใกล้ใกล้เสียนะครับ ใกล้หมดลมหายใจนะครับ ก็ไม่รู้จะทำไงนะครับ เขาก็เศร้าโศกเสียใจนะครับ ก็เอาเหรียญอันนี้ไปห้อยคอนะครับ ไปห้อยคอคนที่ใกล้จะเสียชีวิตนะครับ ก็รู้สึกว่า พูดง่ายว่าเสียชีวิตไปแล้วนะครับ เสียเสียชีวิตไปแล้วประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็กลับมาฟื้นนะครับ เขาก็ยังห้อยเขาก็ยังขอแบบคล้ายๆว่าขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองนะครับ เขาก็ว่ามีพระสงฆ์ท่านหนึ่งนะครับ ได้ลงไปช่วยไปดึงแขนเขากลับมานะครับ ซึ่งเขาหลงทางอยู่ในป่าในมุมมืดอะไรสักอย่างนะครับเนาะ ซึ่งเหมือนคนที่เสียชีวิตนะเหมือนเขาบอกเขาบอกว่าเหมือนเขาแค่หลับไปนะครับ <laughs> แต่ที่ไหนได้ถ้าว่าเป็น ตามมานี่เขาก็เสียชีวิตไปแหละนะครับผมเนาะนี่ครับนี่เห็นไหมเห็นรอยบุ๋มรอยนี่ไหมนี่คือรอยการตอกโค้ดนะครับผมนี่ครับ รอยการตอกโค้ดนะครับ ข้างหลังอันนี้ก็เป็นเส้นเสี้ยนนะครับ รายละเอียดต่างๆ อันนี้เหรียญแท้นะครับ รายละเอียดไม่ต้องกลัวครับเนาะอันนี้ก็ ไอเขาเรียกว่ายิงเลเซอร์นะครับ สร้างหลักหมื่นอยู่ครับ สร้างทองแดงสร้างหลักหมื่นนะครับ นี่ครับนี่เห็นไหมที่มันเป็นเป็นสอสารากับลอลิงนะครับศิลานะครับ ผมเนาะตอกโค้ดนะครับตอกโค้ดด้วยมือนะครับ อาจจะ นูนหรือต่ำไม่เท่ากันนะครับ โค้ดอาจจะขยับตำแหน่ง ตำแหน่งอาจจะ อาจจะบางทีอาจจะขยื่นนะครับ อาจจะขยับไม่เท่ากันนะครับตำแหน่งตำแหน่งการตอกโค้ดนะครับ เพราะว่าเขาใช้การตอกมือนะครับ ตอกมือไม่ใช่ได้ไม่ได้ใช้เครื่องมือใดๆนะครับ อันนี้มาพร้อมกล่องนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ มาเรามาดูท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งท้าวเวสสุวรรณจะมีสามเนื้อนะครับ ในงานพิธี พิธีไหว้ครูนะครับ หลวงพ่อไฉนซึ่งเปิดจองเอ้ยไม่ได้เปิดจองเปิดบูชาในงานเลยนะครับ แล้วก็มีรูปเหมือนรูปภาพวาดนะครับ ซึ่งเขาเอามาเป็นสแกนเป็น อันนี้เนาะครับ ก็มี ช่างภาพวาดนะครับ เป็นซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อนะครับ ได้ออกแบบหลวงพ่อได้ก็ได้วาดนะครับ เหมือนจริงมากที่สุดนะครับนี่ รูปภาพวาดหลวงพ่อนะครับ นี่ครับสวยงามครับนั่งบนพรมอาสนะนะครับ ก็นี่ครับมียันอักขระนะครับ ที่หลวงพ่ออันนี้ยันอักขระนี่ไม่ใช่ยันที่ว่าจะเขียนเอานะครับ อันนี้หลวงพ่อท่านเขียนให้นะครับ เขียนให้เป็นตัวต้นแบบนะครับ รูปหนึ่งแล้วก็เอามาทำการทำเป็นรูปนะครับ ซึ่งแผ่นรูปนี้ แต่ละแผ่นก็ไม่ได้ว่าถ่ายเอกสารมาเฉยๆนะครับ ก็ทำเป็น ลายลักษณ์อักษรนะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นมาตรฐานนะครับ เป็นรูปเป็นแผ่นกระดาษนะครับ เป็นเคลือบ เป็นเขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่เป็นแผ่นถ่ายเอกสารทั่วไปเนาะ <laughs> ก็เป็นรูปเนี่ยนะครับเนาะก็ขนาดประมาณ ขนาดประมาณ โอ้ไม้บรรทัดอยู่เซล ก็ขนาดประมาณนี้ครับเนาะ ด้านล่างก็ประมาณ ห้าเซน ห้าเซนครึ่งนะครับ ประมาณห้าเซนครึ่งนะครับ ด้านข้างก็ความกว้างความยาวก็ประมาณนี้ครับแปดเซนครึ่งนะครับ ความนี่ครับเนาะ ก็รูปใหญ่พอสมควรนะครับ ห้อยหน้ารถก็ได้ครับ ห้อยหน้ารถก็ได้นะครับ ห้อยหน้ารถหรือเอาเป็น กรอบรูปนะครับ ใส่ตั้งบูชาร้านค้าอะไรต่างๆนะครับ เพราะรูปใหญ่บางทีมัน มันไม่มีที่วางนะครับ เผื่อบางคนเอาไปค้าขายอะไรต่างๆนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ รูปผ่านการปลุกเสกหมดทุกรูปนะครับ อันนี้จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เจ้าแห่ง อะไรเขาเรียกว่าปกปักรักษาพระพุทธศาสนานะครับ ทุกวัดจะมีนะครับท้าวเวสสุวรรณนั่งอยู่ด้านหน้า ปากทางเข้าวัดนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ด้านล่างจะเขียนนะครับ ฉันทสาโลนะครับ ผมเนาะก็จะเขียนเป็นเขาเรียกว่าฉายาเนาะครับ หลวงพ่อนะครับ <laughs> นี่ครับจะมียัน มียันอักขระกำกับนะครับ นี่ครับด้านด้านนั่งทับกล่องสมบัตินะครับ กล่องเงินกล่องทองนะครับไอเขาเรียกว่าอะไร คลังสมบัตินะครับผมเนาะกล่องเงินกล่องทองนะครับ ซึ่งเป็นสิริมงคลนะครับ แล้วถือกระบองนะครับ นั่งเฝ้านี่ครับ มีถือถุงเงินถุงเงินนะครับ <laughs> เป็นท้าวเวสสุวรรณอันนี้จะเป็นไม้ขนุนนะครับ ไม้ขนุนตายพายนะครับ ไม้ขนุนตายพายซึ่ง อันนี้ก็ได้มายากลำบากเหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนไปเอาก็เห็นว่ามีอุปสรรคหลาย ๆ อย่างนะครับ มีอุปสรรคหลาย ๆ อย่างในการเดินทางบ้าง แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ในการเดินทางในการเอาขึ้นมานะครับ อันนี้ต่อโค้ดนะครับ รู้สึกน่าจะเป็นโค้ดยันหลวงพ่อนะครับ โค้ดยันหลวงพ่อนะครับ นี่ครับ ด้านล่างก็จะเป็นพื้นตะกั่วนะครับ ซึ่งสร้างอย่างละ สร้างอย่างละ สี่ร้อย องค์เท่านั้นนะครับ บูชาหมดภายในวันเดียวนะครับ หมดภายในงานแป๊บเดียวเองนะครับ ซึ่งได้แค่ไม่กี่ท่านนะครับ สิทธิ์สิทธิ์ในงานนี่ท่านละหนึ่งท่านละหนึ่งองค์เท่านั้นนะครับ เปิดบูชาในในวัดนี่ตอนนั้นห้าร้อยนะครับ เขาซื้อประตูวัดเลย เขาซื้อกันแปดเก้าร้อยนะครับ ตอนนี้ในกลุ่มน่าจะหลักพันนะครับ หลักพัน เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ติดตามในกลุ่มนะครับ เพราะว่าบางคนเขาได้ไปแปดห้าร้อยเขาก็ต้องปล่อยพันอยู่แล้วนะครับผมเนาะ น่าจะหลักพันอยู่แล้วนะครับผมสำหรับท้าวเวสนะครับ จะมีอยู่สามเนื้อนะครับ เนื้อละสี่ร้อยองค์นะครับ อันนี้เนื้อขนุนตายพายนะครับ อันนี้เป็นเนื้อขนุนตายพาย อันนี้ก็จะเป็นพอดีผมมีมีแค่สองเนื้อนะครับ อันนี้ก็ไม่ไม่ได้ไอ้นี่เข้ามาด้วยนะครับ ไม่ได้เข้ามาด้วยก็ได้ต่อเข้ามาอีกทีนึงนะครับ ได้ต่อเข้ามาอีกทีเขาแบ่งปันผมมาให้นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าสิทธิ์สิทธิ์แค่คนละหนึ่งองค์เท่านั้น อันนี้เป็นไม้พยุงนะครับเนาะน่าจะใช่ครับ ไม้พยุงนะครับ และอีกอย่างอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นไม้พยางงิ้วดำนะครับ เป็นไม้พยางงิ้วดำตอนนี้ผมไม่มีนะครับ จะออกดำๆเลยนะครับ นี่ครับ ไม้พยุงนะครับ สวยงามครับ อันนี้ก็เขาลงเขาเรียกว่าอะไรเขาลงไอ เขาลงเคลือบเงาไว้ด้วยนะครับลงสแลกลงอะไรต่างๆนะครับ <laughs> ที่เกี่ยวกับไม้นะครับฉันทสาโลนี่ครับอันนี้จะเห็นชัดหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นไม้พยุงที่สวยงามนะครับซึ่งไม้ขนุนนี่มีคนจองแล้วนะครับอันไม้ขนุนมีคนจองแล้วนะครับซึ่งเหลือตอนนี้ผมเหลืออยู่องค์เดียวนะครับไม้ ไม้พยุงนะครับซึ่งไม้มันก็เทียบเท่าเป็นกับเป็นไม้มงคลนะครับเป็นไม้มงคลนะครับอันนี้เป็นไม้พยุง ไม้พยุงก็พยุงเงินพยุงทองนะครับพยุงโชคพยุงลาภเนาะ <laughs> นี่ครับด้านล่างก็เป็นกล่องหีบสมบัตินะครับหีบสมบัติหีบทรัพย์สินเงินทองนะครับเกี่ยวกับ เขาเรียกว่ากันพวกผีปีศาจนะครับเป็นเจ้าแห่งเขาเรียกว่าเจ้าแห่ง แห่ง ทรัพย์นะครับเจ้าแห่งทรัพย์แล้วก็เจ้าแห่ง ที่กันพวกผีปีศาจนะครับผมเนาะให้สำหรับทางพระพุทธศาสนานะครับถ้าใครสนใจก็แคปหน้าจอทักมาได้นะครับสำหรับ สำหรับท้าวเวสนะครับซึ่งเหลืออยู่องค์เดียวนะครับขนุนนี่เขาจองแล้วนะครับขนุนเขาจองแล้ว มาเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับผมเนาะสิบสามนาทีแล้วนะครับผมกลัวว่ามันจะตัดนะครับอันนี้ถ้าใครสนใจก็ทักมานะครับนี่ครับเนาะพอดีถาดผมยังไม่ได้เตรียมเลยครับโต๊ะผมเนาะ <laughs> เทียบเท่ากับเป็นโต๊ะทำงานนะครับมีดผมก็หาไม่เจอเนาะอันนี้ก็จะเป็น เขาส่งมาน่าจะเป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำไม่ผิดสำหรับพระปิดตานะครับพระปิดตาสำหรับใครที่สั่งผมเดี๋ยว ผมกำลังหาอยู่นะครับส่วนมากมันจะ หลักพันหมดเลยนะครับโอ้ มามันจะมาถึงผมนี่มันก็จะเป็นหลักพันหมดเลยนะครับเพราะว่าผมได้มาก็พันหนึ่งแล้วนะครับอาจจะเป็นพันเอ็ดพันสองอยู่นะครับประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมจะหาแบบราคาต่ำๆกว่า ต่ำๆกว่าพันได้นะครับต่ำๆกว่าพันให้นะครับเพราะว่า เพราะว่ามันมันก็น่าจะมีคนปล่อยคนแบ่งปันอยู่นะครับที่ราคาต่ำกว่าพันนะครับราคาที่มันต่ำกว่าพันนะครับ เพราะว่า ราคามันก็ถือว่าก็ถือว่าสูงอยู่เหมือนกันนะครับราคามันตึงไปนะครับราคาหลักพันนะครับสำหรับ <laughs> เขาเรียกว่าราคามันตึงนะครับสำหรับสำหรับราคา พระปิดตาปลดหนี้ครับหลวงปู่ศิลานะครับเดี๋ยวผมกำลังหาเรื่อยๆนี่ครับโอ้ อันนี้เป็น เหรียญรุ่นแรกนะครับของวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับนี่ครับสวยงามนะครับผมเนาะ นี่ครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของวัดโพธิ์ศรีสะอาดครับผม ข้างข้างหลังก็จะเป็น รูปเหมือนหลวงพ่อหลวงปู่ศิลานะครับสิริจันโทนะครับผมเนาะด้านหน้าก็จะเป็นเจ้าอาวาสนะครับเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับผมเนาะวัดโพธิ์ศรีสะอาด จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่ครับสองห้าหกสองนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่น่าเก็บนะครับซึ่งผมเคยส่งออกนอกไปประมาณเป็นร้อยครับนะครับผมบอกตรงเลยเขาตอนนั้นราคาเจ็ดแปดร้อยนะครับเขาสั่งทีละสามสิบสี่สิบเหรียญนะครับเหรียญนี้เขาสั่งผมหานะครับตอนนั้นก็ ตอนนั้นก็หลวงปู่เพิ่งเพิ่งจะ มีชื่อเสียงนะครับ ตอนปีหกสามนะครับ ปีหกสามเขาเลยเก็บกันนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็กำลังหากันด้วยนะครับ ราคานี่อยู่เกือบเกือบพันนะครับ อยู่ในกลุ่มนะครับ อันนี้ผมแบ่งให้ครับ เหรียญละหกร้อยนะครับ เหรียญละหกร้อยบาทนะครับ น่าสุน่าเก็บน่าสะสมนะครับ รู้สึกว่าน่าจะสร้างเนื้อเดียวด้วยนะครับ เนื้อเดียวด้วยนะครับ แต่มันจะมี มันจะมีอีกแบบนึงครับ เขาจะ คล้ายๆว่าเขาจะทำมาเขาทำมาใหม่หรืออะไรเนี่ย ผมจำไม่ได้นะครับ จะคนละรูปแบบ คนละรูปแบบนะครับผมเนาะ นี่ครับสังเกตดูนะครับ อันนี้จะเป็นทองแดงรมดำนะครับ ทองแดงทองแดงรมดำนะครับ นี่ครับด้านหลังอันนี้ครับนี่เห็นเห็นไหมเห็นเส้นเสี้ยนไหมครับ อันนี้ของแท้นะครับ ถึงไม่มีถึงไม่มีโค้ดไม่มีตัวเลข แต่ว่าก็จะเป็นของแท้นี่เห็นไหมเส้นเสี้ยนนะครับ ผมเนาะไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าเหรียญนี้ผ่านมือผมมาเป็นร้อยนะครับ <laughs> ผมดูออกนะครับ ผมดูออกนะครับ เพราะว่ามันจะผมดูออกอยู่ว่าเป็นเหรียญ แท้เหรียญเก๊นะครับ ซึ่งท่านหลวงปู่นะครับ ซึ่งหลวงปู่ปลุกเสกรู้สึกว่าหลวงปู่ปลุกเสกเดี่ยวด้วยนะครับ ในวัดแล้วก็ปลุกเสกในกับ หลวงพ่อนะครับ ในวัดด้วยนะครับ คือสวนสงฆ์ไอ้ไม่ใช่สวนสงฆ์ไอ้วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ ผมเนาะนี่ ครับเป็นเหรียญเหรียญละหกร้อยน่าเก็บน่าสะสมนะครับน่าใช้ด้วยนะครับ ผมเหรียญเนี้ยนะครับ เกิดประสบการณ์นะครับ ถ้าไม่ดีนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเหรียญไหนไม่ดี ต่างประเทศเขาจะไม่เอานะครับ ผมบอกตรงเลยนะครับ ทั้งๆที่ว่าเหรียญไม่มีโค้ดนะครับ เหรียญคือช่วงนั้นหลวงปู่ท่านก็ยังไม่มีชื่อเสียงนะครับ ท่านก็อาจจะทำแจกทานแจกลูกศิษย์ไปนะครับ ผมเนาะเป็นเหรียญที่ เมตตานะครับ เหรียญเมตตาเขาเรียกว่าเมตตาจากครูบาอาจารย์นะครับ ใครไปกราบไปไหว้ก็จะได้อะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็ผมไปสอบถามกับคนเขาเรียกว่าคนคนลูกศิษย์เก่าๆที่ รู้จักกับหลวงพ่อนะครับ ที่ เคยเข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อนะครับ เห็นไหมเห็นสีออกรุ้งๆไหมครับกับเส้นเสี้ยนเห็นไหมเนาะถ้าของปลอมมันทำไม่ได้นะครับ แบบนี้ <laughs> ของปลอมมันทำไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่มีช่างไม่มีสร้างสร้างมาเสริมนะครับ ไม่มีเสริมนะครับ ไม่มีเสริมเพราะว่าเหรียญนี้คือมีบล็อกเดียวนะครับบล็อกเดียว มีบล็อกเดียว น่าจะมีเนื้อเดียวด้วยนะครับ แล้วก็ทำลายไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จำนวนการสร้างก็น่าจะหลักพันครับ ผมเพราะว่าตอนนั้น น่าจะสร้างไม่เยอะน่าจะพันเหรียญหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ เพราะว่า เพราะว่าตอนนั้นหลวงปู่ยังไม่ดังนะครับ ถ้าจะปั๊มเยอะนะครับ มันก็ใช้มันเขาเรียกว่าใช้มีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ เพราะว่าณตอนนั้นหลวงปู่ก็มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ส่วนหนึ่งแต่ว่ายังไม่โด่งดังเหมือนทุกวันนี้นะครับ ยังไม่มีใครรู้จักทั่วประเทศเหมือนทุกวันนี้นะครับ ก็มีลูกศิษย์ลูกหาไป วันละ เต็มที่สิบคนห้าคนสองคนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ใครสะดวกนะครับณตอนนั้นเนาะพอมาตอนนี้นี่ทุกทุกวันนี้คนเข้าวัดนี่โอ้ หลักพันหลักหมื่นก็มีนะครับ ในแต่ละวันเสาร์อาทิตย์นี่รู้สึกว่าหลักพันก็มีนะครับห้าหกร้อยคนก็มีนะครับ ผมเนาะต่อวันนะครับ เข้าไปวัดนะครับ ผมเนาะเพราะว่าถ้าสร้างเยอะค่าใช้จ่ายก็เยอะนะครับ ผมเนาะแล้วก็เพื่อที่จะเอาเงินมาสร้างนะครับไอ้ซ่อมแซมภายในวัดค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆ ภายในวัดนะครับณตอนนั้นที่ท่านสร้างนะครับ ผมเนาะมันก็เลย สร้างมาเยอะนะครับ แล้วก็น่าเก็บน่าสะสมนะครับ แล้วก็รายรายละเอียดการต่อโค้ดต่ออะไรก็คือ ตอนนั้นก็ยังไม่มีนะครับ ทางวัดยังไม่มีนะครับ ผมเนาะทางวัดยังไม่มียังคล้ายๆว่ายังไม่มีลูกศิษย์อุปถัมภ์ที่ว่าจะสร้างโค้ดสร้าง ไอเขาเรียกว่าสร้างโค้ดสร้างอันนี้ให้นะครับ พอหลวงปู่มีชื่อเสียงมาปุ๊บก็ต้องมีโค้ดมีหมายเลขมานะครับ เป็นหลักเป็นฐานนะครับ เพื่อที่ว่าจะ ให้พี่น้องบูชากันนะครับ <laughs> ลูกศิษย์ลูกหาบูชากันนะครับ นี่ครับรายละเอียดเห็นไหมรายละเอียดนะครับ รายละเอียดเป็นเส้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 นครับเส้นเสี้ยนนะครับ เส้นเสี้ยนนะครับ นี่แววตาหลวงพ่อนะครับ นี่ครับ อันนี้แววตาหลวงปู่เห็นไหมครับ รายละเอียดต่างๆครับผมเส้นเสี้ยนเส้นเสี้ยนเป็นลุงลุงนะครับสองเหรียญนี่เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลย นี่ครับสองเหรียญนี่ก็เหมือนกันเลยเห็นไหม เห็นไหมเส้น นี่ครับ ตัวหนังสือตัวหนังสือครับผมเนาะนี่เห็นไหม เห็นไหมเส้นเสี้ยนนะครับเหรียญแท้นะครับโอ้ขอบขอบนี่ก็ลุ้งเหมือนกัน สวยงามครับเนาะอันนี้เป็นทองแดงมันปูนะครับ เริ่มออกลุ้งแล้วนะครับ ผมเนาะเอ้ยไม่ใช่มันปู <laughs> ทองแดงรมดำนะครับ ก็ออกลุ้งแล้วนะครับ ผมเนาะก็ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเผื่อเย็นตกเย็นเย็นวัน วันนี้ถ้ามีของมาเดี๋ยวผมอาจจะลงคลิปรอบดึกอีกรอบนึงนะครับ ผมเนาะพอดี <laughs> ช่วงนี้กำลังพักฟื้นตัวนะครับ ต้องกราบขออภัยนะครับ ในการล่าช้านะครับ มีก็พี่ๆหลายคนหลายท่านนะครับ ที่ทักท้วงกันเข้ามานะครับ ถามกันเข้ามาเรื่อง เรื่องวัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลกับคลิปกับอะไรนะครับ ผมผมก็กราบขออภัยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปที่เงียบหายกันไปนะครับ ผมเนาะก็เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะเริ่มเคลียร์ให้มันลงตัวนะครับ พอดีผมหาเวลาไปช่วยงานหลวงพ่อนะครับ มันก็เลยกลายเป็นยุ่งวุ่นวายอะไรต่างๆนานาเพราะว่าผมต้องเดินทางไปอีก ก็เดินทางไปวัดหลวงพ่อก็เกือบเกือบชั่วโมงครับ ผมไปนะครับแค่ไปนะครับแค่ไปถ้าสมมติผมออกจากบ้านเที่ยงนะครับ ผมก็ไปนู่นประมาณเกือบเกือบบ่ายโมงนะครับ ก็อีกห้านาทีสิบนาทีนะครับ ถ้าไวสุดนะครับ ถ้าช้าสุดก็อาจจะเป็น ช้าสุดก็จะเป็นประมาณ ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าอะไรประมาณนี้ครับ ก็ช่วยงานหลวงพ่อนะครับ ช่วยงานช่วยงานก็กว่าจะเสร็จก็ค่ำอะไรประมาณนี้มันก็เลยไม่มีเวลากลับบ้านมาอีกนะครับ กว่าจะถึงบ้านอีกครับ <laughs> อาบน้ำแต่งตัวอะไรต่างๆนานาเนาะครับ มันก็ใช้เวลานะครับ ทุกอย่างมันใช้เวลานะครับ ต้องกราบขออภัยนะครับสำหรับใครที่จ่ายตังค์ผมแล้วนะครับ ยังไม่ได้ของนะครับ ทักมาได้นะครับ ไม่ต้องกลัวครับ ทักมาได้นะครับ ถามผมมาได้นะครับ ถามผมมาได้นะครับ ทักถามผมมาได้นะครับ เผื่อของพี่ตกค้างหรืออะไรยังไงนะครับ พี่โอนเงินไปแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับ ทักมาได้นะครับ ส่งของให้พี่ยังอะไรเงี้ยครับเนาะทักมาได้นะครับ ทักมาทักมานะครับสำหรับในเฟซในอะไรนี่ผมก็เริ่มเช็คนะครับ บางคนก็ทักท้วงมาแล้วนะครับ <laughs> ของยังไม่ได้แต่ว่าเขาก็เข้าใจนะครับ เพราะพี่บางคนเขาก็เห็นผมไปช่วยงานอยู่นะครับ ผมเนาะสำหรับลูกค้าบางคนบางท่านนะครับ ที่ ดูคลิปผมดูช่องผมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องกราบขอบคุณ พี่ๆท่านนะครับ ที่รับชมรับฟังผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณครับ